Cactus One Life ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันจะพาทุกคนมาดูโนโตนะคะ คือตอนนี้เขากำลังติดดอกเนาะ ก็ตัวนี้ได้มาจากพิษณุโลกนะคะ ในงานไม้ดอกไม้ประดับที่สวนชมน่านนะคะ อันนี้คือวันที่วันเพิ่งสังเกตเห็นเนาะ วันที่ 15 กุมภานะคะ เขาเริ่มมีตุ่มดอกเล็กๆนะคะ ออกมาให้เห็นนิดหนึ่งนะคะ ลักษณะของโนโตนะคะ จะเป็นผิวสีเขียว หนามรอบๆจะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นหนามสีแดงเข้มนะคะ หรือน้ำตาลเข้มประมาณนี้เนาะ ชื่อที่เรียกว่าโนโตนะคะ วันไปสอบถามแม่ค้ามานะคะ แม่ค้าบอกว่าตัวนี้คือโนโต ลักษณะจะคล้ายๆกับดาวล้อมเดือนนะคะ เห็นไหม คล้ายนะคะ แต่ไม่เหมือนนะ ลักษณะหนามเขาไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ที่แรกวันไม่รู้จักชื่อเลยนะ ไปหาไล่ดูตามกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะคะ เพราะว่าเป็นไม้ที่ไม่ค่อยเห็นนะคะสำหรับโนโตนี่นะ แต่ว่าที่เอามานี่คือแม่ค้าบอกว่าสวยนะคะ ตอนนี้กำลังให้หน่อนะคะ 1 หน่อ หน่อเล็กๆนะคะ มีหน่อใหม่เกิดแล้วนะ เดี๋ยวจะค่อยๆเก็บภาพมาให้ดูนะคะ จะรวมภาพมาให้ดูเนาะ หลังจากผ่านไป 5 วันนะคะ ก็ตุ่มดอกก็ขยายขึ้นมานิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ผ่านไป 12 วันนะคะ เขาบานแล้วนะคะ ใช้เวลานานพอสมควรนะ ดูผิวเผินนะคะ ทุกคนจะคล้ายๆกันกับเจ้าแอสโตนะคะ กลีบดอกคล้ายๆกันเลย มีเกสรสีเหลืองและสีม่วงนะคะ ถ้าไม่เห็นตัวต้นนะคะ จะคิดว่าเป็นดอกแอสโตนะ ดอกสวยสมชื่อนะคะ สมราคาคุยของแม่ค้าอยู่นะคะ ดอกใหญ่เนาะ ด้านล่างนะ ด้านล่างจะมีลักษณะเหมือนเป็นขนๆเหมือนแอสโตเลยนะคะ เห็นไหม ก้านดอกเขานะคะ มีความคล้ายมากนะคะสำหรับแอสโต วิธีการเลี้ยงนะคะสำหรับโนโตก็เลี้ยงเหมือน cactus ทั่วๆไปเลยนะคะ ชอบดินโปร่งๆน้ำระบายได้เร็วนะคะ แสงก็พรางสแลนให้นิดนึงเนาะเพื่อป้องกันผิวเขาไหม้นะคะ
วิธีการขยายพันธุ์ก็จะมีด้วยกัน 2 วิธีนะคะ ก็คือเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็
ใช้แยกหน่อนะ การแยกหน่อก็จะเอาไปล่อรากก็ได้เนาะ หรือจะเอาไปกราฟก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะหายากนิดนึงเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครเอามาขายเท่าไหร่นะคะ ถ้าอยากได้ก็ลองไปหาตามหน้าอินเทอร์เน็ตนะคะ ตาม Facebook เนาะ หรือถามแม่ค้าดูนะคะว่าโนโตดอกสีเหลืองมีไหมนะคะ ลักษณะต้นจะคล้ายๆดาวล้อมเดือนนะคะ วันจะสรุปให้นะคะว่าระยะเวลาในการออกดอกของเขานะคะ ตั้งแต่เริ่มติดดอกเล็กๆเลยนะคะ เป็นตุ่มดอกนะ ใช้เวลาจนบานเลย คือจนเหี่ยวนะ ประมาณ 1 เดือนนิดๆนะคะ อันนี้ก็คือเขาเหี่ยวลงแล้วนะคะ ลักษณะเขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตอนเหี่ยวก็คล้ายๆกับแอตโตนะ เพราะว่าเขาจะมีขนเห็นไหมคะ ขนปุยๆแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ไม่ได้มีคู่เนาะ เราไม่สามารถผสมเกสรได้นะคะ เราก็ไม่แน่ใจด้วยว่าสายพันธุ์นี้เขาจะติดฝักเองได้ไหมนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจอยากหามาเลี้ยงก็ลองไปถามๆดูเนาะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ